ตอนนี้ก็แดนเซอร์รถเดินทางกลับแล้ว เหลือแต่น้องๆแดนเซอร์ที่ได้รับบาดเจ็บก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ ส่วนศพครูเต้ยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็ต้องรอเวลาก็คือตอนนี้มันเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วคือบ่ได้ก็ต้องรอมื้ออื่น เพื่อจะเอาศพครูเต้ยกลับกาฬสินธุ์ ส่วนแดนเซอร์ก็ยังมีนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ 3-4 หม่อง นอกนั้นก็เดินทางกลับกับรถบัสแล้ว เดินทางกลับกับรถบัสแล้ว ก็เลยต้องไปเบิ่งน้องๆที่อยู่ตามโรงพยาบาลว่าเหลือตกค้างเหลือผู้ใดแน่ ก็ดูแลกันไปเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ ส่วนความเคลื่อนไหวของข่าวของก็อัปเดตเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมีบางคนที่ยังติดต่อญาติไม่ได้ก็มี เห็นบ่ แล้วก็สำหรับผู้ใดหมู่ผู้ใดที่ติดต่อบ่ได้ก็คือสามารถติดต่อมาได้เด้อสิประสานงานให้ หลายคนอยู่ ไปเฝ้าครูเต้ยบ่ตอนนี้ครูเต้ยอยู่โรงพยาบาลตำรวจคือครูเต้ยเสียชีวิตแล้ว <laughs> บ่มีผู้ใดเฝ้า ก็ต้องรอแค่ญาติมารับมาติดต่อขอรับศพกลับ เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปอยู่กาฬสินธุ์ก็ต้องรอนำศพออกจากโรงพยาบาลตำรวจตอนนี้อยู่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนน้องอีกคนหนึ่งน้องนนท์เนี่ยจะเป็นญาติทางญาติที่ขอนแก่นก็ติดต่อเข้ามารับศพเอง แล้วก็มีสาหัสอยู่น้องคนหนึ่งบ่ฮู้ว่าจั่งใด แล้วก็อีกหลายๆคนที่ยังพักรักษาตัวตามโรงพยาบาล บางคนก็เจ็บเยอะ พระเอกอาร์ม อาร์มวุฒิชัยที่ร้องเพลงนั่นน่ะ สาวนาขาแดนน่ะ ขาแบบแหกเลยอ่ะ แหกแบบยาว บางคนแขนหัก ลงฝั่งซ้ายไปชนกับเสาไฟ มันขึ้นคว่ำแท่งบาริเออร์เลยอ่ะ แล้วก็รถก็เลยเบี่ยงลงฝั่งนี่พอเบี่ยงปั๊บ มันก็เลยไปชนกับเสาไฟ แล้วไปกระแทกกับตอม่อ ตอม่อรถไอ้ ไม่ใช่ บ่แม่นรถ ตอม่อไอ้กล้องวงจรปิด เตอร์กับคนนึงก็คือเสียชีวิตคาที่ อุบัติเหตุกะบ่อยากให้มีผู้ใดเหตุเกิด แน่นอนเลย ข้อยนอนอยู่ประมาณบ่ถึง 30 นาที ก็ได้รับโทรศัพท์ว่ารถบัสศิลปินภูไทเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ เขาก็เลยขับมาเลยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีฮอดพี้ แป๊บเดียว เขาก็เหยียบมา 120 130 เพื่อจะมาเบิ่ง มาฮอด ก็คือช่วงที่เกิดอุบัติเหตุอ่ะ ออกจากไอ้นั่นอ่ะ ออกจากตลาดปัฐวิกรณ์อ่ะ ประมาณตี 3 เพราะว่าพอวีรพงษ์บอกว่าให้รอคนที่จะ ศิลปินที่ไปรับเชิญที่เดอะเซิ้ง ก็ออกมาประมาณตี 3 ตี 3 กว่ามาฮอดจุดเกิดเหตุก็ประมาณตี 3 กว่าๆ แล้วรถบัสคันนี้ออกมาก่อน ส่วนรถบัสนักดนตรีหมอลำอีกก็ตามก้นมา แล้วก็รถบัสเกิดอุบัติเหตุก่อน แล้วก็ อาจารย์เป็นคนมาเก็บ คนที่รับบาดเจ็บออกจากซากรถ แล้วก็ อาจารย์ลักเอาไปเห็นครูเต้ยอยู่ตอม่อที่เป็นตอม่อของกล้องวงจรปิดอะก็คือ น่าจะเป็น เสียชีวิตแล้วคือพับคากระหม่องเลย แล้วก็หลายๆคนที่ได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้ก็รักษา ก็เป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้นข่าวในวงการหมอลำหลายคณะด้วยกัน น้องโกบีก็อาการสาหัสแบบ คือน้องโกบีเนี่ยอาการสาหัสก็รออยู่ว่าสิจั่งใด น้องโกบี คนที่เต้นฝั่ง เวทีฝั่งซ้าย แต่ว่าถ้าฝั่งขวาของคนเบิ่งคนผอมๆเนี่ยก็อาการสาหัส รอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดน้องโกบีตอนนี้ บางคนก็แขนหัก แขนหักก็มีเจ็บขา เข่าเผือกก็มีแบบหลายหลายคนมาฮอดก็คือ ชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่าๆ กู้ภัยถึงมาถึงจุดเกิดเหตุย้อนว่ามันอยู่ในถนนกาญจนาภิเษก แล้วก็ทางเข้ามันเข้ามายาก มันต้องไปเริ่มต้นจากพู้น เพื่อจะเข้ามาได้จักหน่อยในการเข้ามา ขอบคุณทุกคนที่ ให้กำลังใจวงหมอลำคณะศิลปินภูไทเนาะข่อยกะ ได้รับโทรศัพท์แล้วก็ติดต่อกับโยโกะ ถามว่าโยโกะเจ้าอยู่หม่องใด พอปักให้พอเขาได้ผมก็เลยฮู้ว่าอ๋อมันเลยด่านอันที่สองมาทางนี้ที่จะไปอยู่ช่วง จะลงไอ้ลำลูกเรียกการซ้ายไปรังสิต นั่นล่ะ ก็เลยมา ฮอดตอนนั้นก็คือรถมันยังตะแคงอยู่เขาเจ้าก็กู้ภัยกำลังยกขึ้น ส่วนคุณพ่อวีรพงษ์กะ อยู่ในรถตู้แล้วก็เสียใจร้องไห้พ่อแบบ พ่อเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วไง พ่อเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว กะมีแต่แม่ลงมาพ่อเนี่ย ที่แรกอะพ่อไปเก็บเองเลยเขาไปซอย ทุกคนแบบว่าเอาพ่อวีรพงษ์ออกมา ไม่อยากให้พ่อไปเจอสภาพนั้นเพราะว่าพ่อเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว ก็เลยพอมาไปนั่งในรถตู้ บานนักข่าวก็มาหลายนักข่าวก็มาหลายว่าถามว่าหัวหน้าวงอยู่ไหนก็บ่อยากให้เจอนักข่าวก็เอาพ่อไปไว้ในรถตู้พ่อก็ไปนั่งร้องไห้ในรถตู้เสียใจ แล้วก็ทุกคนก็ เขามาซอยกันตอนนี้กำลัง เขาตอนนี้ก็เลยจะมาเคลียร์ ตามหาน้องๆที่อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆซอยเพิ่น เพราะว่าพ่อวีก็เดินทางกลับแล้วก็สิมีผู้จัดการ มีผู้จัดการแล้วก็มีครูเอก แล้วก็มีข่อยที่ตามเบื้องนะตามเบื้องน้องอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆซอยกันเพราะว่าทางที่เพิ่นเดินทางกลับไปเบิดแล้ว ก็อยู่ทั้งพี่ก็ซอยกันเท่าที่ช่วยได้แล้วก็ช่วย ซอยได้ก็ซอยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้ใดเนาะก็เลยซอยเพิ่นเพราะว่าเล็กน้อยมันกระจายกระจายตามโรงพยาบาลต่างๆบ่กล้าเลย บ่มีญาติก็ต้องไปเบิ่ง จังเรื่องจังน้องเบียร์เนี่ยน้องเบียร์ก็เก็บฝั่งนี้น้องเบียร์เก็บฝั่งนี้เลือดแล้วอาบ ก็เลยให้น้องเบียร์ไปเข้าแอดมิดอยู่แถวโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยก็จะไปเบิ่งน้องเบียร์อีกคนนึง บ้านนี้ก็น้อง อีหยังน้อยอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ลำลูกกาเนี่ยแถวๆลำลูกกาเนี่ยก็สิไปเบิ่งคือกันอันนี้ก็ไม่มีญาติ แล้วก็ โรงพยาบาลสายไหมโรงพยาบาลอีหยังเนี่ยล่ะมันกระจายกระจายกันอยู่หม่องละคนสองคนสามคน กระจายกระจายกันอยู่ก็ไปเบิ่งซอยกัน อันนี้คือเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้นสำหรับวงหมอลำคณะทุกคณะเลยครับได้ยินแต่ข่าวตะกี้ก็ได้ยินข่าวหลายคณะคือกันซึ่งหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นของลำซิ่งแพรวพราวแสงทองแล้วมาศิลปินภูไทเมื่อเช้าเนี่ยคอยเขาก็ไปนอนลงเนี่ยเขาก็ตัดคลิปแล้วตัดคลิปแล้ว แล้วก็อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วแวบก็ขึ้นนอนปั๊บ น้องแอมก็เลยโทรหา คนโทรหาบอกว่ารถบัส หมอลำ คว่ำว่าสั่น มันก็เอาใส่คอนแทคเลย พอใส่คอนแทคกับขับรถมาเลยกับให้โยโกะก็คุยกับโยโกะโยโกะตลอดว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน คุยกับโยโกะตลอดว่าอยู่ตำแหน่งใดสิได้มาถือ กะเดินทางมากับตะพูนก็เลยมาไล่สดให้พี่น้องในเบิ้งเนี่ยนี่คือเห็นคลิปตอนรถ คิวงานแสดงวันนี้แสดงปกติแต่อาจจะ แสดงปกติพี่น้องเป็นงานอยู่ยังไม่ได้ยกเลิกเพราะว่ารถคอนวอยอย่างเพิ่นเดินทางไปก่อนแล้ว ก็ตอนนี้กลับไปหมดแล้วเหลือแต่แดนเซอร์ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่กะแสดงได้ตามที่แสดงได้พี่น้องกับบ่ยกเลิก บ่อยากให้งานเพิ่นเสียเป็นงานงิ้วของ อำเภอกุชินารายณ์งานงิ้วบัวขาวกับบ่อยากให้งานเพิ่นเสียเพิ่นกะเดินทางไปพระเอกนะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง กำลังเดินทางไปโรงพยาบาล ญาติน้องเบียร์มาบอกว่าจะย้ายจากกล้วยน้ำไทไปโรงพยาบาลจุฬา ก็เลยบอกว่า เออ เข้าไปได้เลย เพราะว่าน้องทุกคนก็มีประกันให้อยู่แล้ว ว่าซั่นว่า เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสมะ ตอนนี้กำลังไล่เยี่ยมดูแลน้องๆ เดินเอกสารตามโรงพยาบาลต่างๆ โรงพยาบาล CGH ลำลูกกาผู้หนึ่ง แล้วกะโรงพยาบาลสายไหมผู้หนึ่ง โรงพยาบาลนพรัตน์ธานีนี่ห้าคน แล้วก็น้องโกเบอยู่ที่นี่ แล้วก็โรงพยาบาลธัญบุรีนี่สองคน แล้วก็โรงพยาบาลอิหยังนอ บางปะกอกบ่คือหยังอยู่แถวรังสิตอีก 11 คน รวมประมาณเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 20 กว่าคนที่รักษาตัวอยู่ แล้วก็ทยอยออกมาที่บาดเจ็บเล็กน้อย แล้วก็น้องเบียร์นี่อยู่โรงพยาบาลจุฬา กะกระจายกระจายกันอยู่ ตอนนี้กะกำลังเดินเอกสาร เดินเอกสาร แจ้งเปลี่ยนจากชื่อเล่นเป็นชื่อจริง เพราะว่าตอนที่กู้ภัยปอเต็กตึงนำมาส่งก็จะเป็นชื่อเล่น แจ้งเป็นชื่อเล่น บ่ได้แจ้ง ก็ทยอยเปลี่ยนเอกสารต่างๆ ส่วนครูเต้ยน่าจะไปรับศพพรุ่งนี้เช้าที่โรงพยาบาลตำรวจ คือติดต่อพรุ่งนี้ มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะไล่เบิ่งน้องๆ เอาเสื้อผ้า บางคนกะออกมาแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาให้ เอาเสื้อผ้าแล้วก็กางเกงในให้ หาที่พักให้ ในช่วงนี้ก็ดูแลกันก่อนจะดูแลที่น้องๆ ที่อยู่ในโรงพยาบาลแต่ละหม่องประมาณห้าหกหม่อง สถานหกหม่อง ประมาณห้าหกโรงพยาบาลกระจัดกระจายกันอยู่ อยู่หม่องละสองคน หม่องละคน หม่องละห้าคน แต่ที่เยอะที่สุดก็คืออยู่โรงพยาบาลนู้น จำชื่อโรงพยาบาลบ่ได้ อยู่รังสิตนครนายกประมาณ 11 10 กว่าคน รวมแล้วประมาณ 20 กว่าคนที่กระจัดกระจายกันอยู่ตอนนี้ บางคนก็บาดเจ็บก็ออกมาแล้ว ทำแผลออกมาแล้ว บางคนก็เจ็บหนักคือกัน กะบางคนก็มีหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บางคนบ่ฮู้จักชื่อก็มี บ่ฮู้จักชื่อก็มี กะนี่แหละ ก็เดินเอกสารบางอย่างที่เข้ามาซอยเหลือได้ก็ซอยเหลือทางคุณพ่อวีรพงษ์ แล้วก็ทางวง เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีคนมาดูแลในตรงนี้ ก็เดินซอยกัน เฮ็ดซอยกัน ถือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สำหรับวงหมอลำที่ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ครั้งใหญ่ของศิลปินภูไทที่มีการเสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลนพรัตน์ เห็นคลิปยามใดกะน้ำตาไหล เอาส่ำนี้ก่อน